สวัสดีค่ะ เบลล่าชนะชิดานะคะ ตอนนี้เบลล่าเป็นครูสอนโยคะค่ะ Certified Yoga Instructor Certificate จาก Rishikesh India นะคะ ตอนนี้เบลล่ามาทำโยคะ Delivery นะคะ ชื่อว่า Bella Yoga Delivery สามารถไปสอน Group Class Private Class หรือว่าตามที่บริษัทต่างๆ หรือว่าตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ สามารถไป Delivery ถึงที่เลยค่ะ คอร์สเรียนของเบลล่านะคะ ก็จะมีตั้งแต่ผู้ที่ไม่มีพื้นฐานโยคะเลย หรือว่าผู้ที่เริ่มฝึกโยคะนะคะ โยคะสำหรับผู้หญิง โยคะสำหรับนักวิ่ง นักกีฬาทั้งหลาย โยคะสำหรับผู้ที่ปวดคอบ่าไหล่ และก็หลังเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ และก็ยังที่พิเศษนะคะก็คือผู้ที่ต้องการที่จะกระชับหุ่นลดน้ำหนักนะคะ สามารถที่จะไปสอนให้ได้ แล้วก็ยังมีการหายใจแบบ Pranayama นะคะ ใครที่อยากฝึกสมาธิเพิ่มเติมค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะเบลล่าได้มาทำช่อง YouTube ค่ะ สามารถตามไปฝึกแล้วก็เรียนได้นะคะที่ Bella Style Yoga and Journey ค่ะ ถ้าอยากที่จะถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถดูได้จากรายละเอียดข้างล่างนี้เลย ในส่วนของแพ็กเกจนะคะ 1 ครั้ง 1,200 บาทค่ะ 5 ครั้งนะคะ 4,999 บาท 10 ครั้งนะคะ 9,999 บาทแถมไปเลยค่ะ 1 ครั้งฟรีนะคะ ส่วนแพ็กเกจทั้งหมดนี้นะคะ เล่นได้ 2 คนค่ะ มาเจอกันนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะสู้ไปกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Namaste ค่ะ